ปีใหม่นะปีใหม่รับศีลรับพร จากหลวงปู่เป็นสิริมงคล ยิ่งเราได้รับพรบ่อยๆเราก็ เพิ่มบุญเพิ่มบารมีนะบารมีเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เวลาไปกราบหลวงปู่เหมือนกันนะก็มีความรู้สึกว่าได้ไปเพิ่มเพิ่มบุญเพิ่มบารมีเวลาไปอยู่ใกล้ ได้สนทนาท่านกับท่านได้คุยกับท่านเรื่องธรรมะเรื่องโน้นเรื่องนี้ ก็คือมันใจมันเบิกบานนะใจเบิกบานเพราะใจเราเป็นบุญ เวลาไปกราบหลวงปู่ในใจมันเป็นบุญ ใจเป็นบุญใจจะยิ้มแย้มแจ่มใสคือมันมีพลัง พลังบุญพลังบารมี เมื่อมีพลังบุญพลังบารมีความสำเร็จก็เกิดขึ้นได้ง่าย ถ้าเราไม่มีพลังบุญพลังบารมีเนี่ย อธิษฐานยังไงมันก็ไม่สำเร็จนะเพราะว่าบุญมันน้อยนะเราต้อง ต้องมีพลังบุญพลังบารมีปีใหม่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยมัน อาจจะปีหน้าเนี่ย จะมีอุปสรรคหรือมีอะไรก็ตามนะถ้าเรามีบุญบารมีปีนี้เราสะสมได้เต็มที่เต็มเปี่ยมนะ ปีหน้าเราก็จะสุขสบายนะ สุขสบายเหมือนกับเรา ตุน เสบียงบุญไว้เยอะๆนะก็จึงแจ้งข่าวกับพวกเราท่านทั้งหลายนะ ให้ท่านทั้งหลายได้สุขทั้งกายสุขทั้งใจเย็นกายเย็นใจพ้นโศกโรคภัย ปรารถนาสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เทอญ